สวัสดีครับ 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 โอ้โห ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม Bright AF9 นะฮะ วันนี้ก็ ดีใจมากนะครับผมที่ ได้มาพบทุกคนนะฮะ ก็ไม่เคยมาเลยครับผมมหิดลศาลายานะโหสวยมากนะฮะ แล้วก็ไกลมากจริงๆ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าได้มาร้องเพลงวันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับผม อ่ะ ไหนขอเสียงคนที่เรียนอยู่ตรงนี้หน่อยได้ไหม ได้ไหม เอาขอเสียงชาวมหิดลหน่อยเร็ว เอ้ยนี่ใช่เหรอ <laughs> โอ้วันนี้ก็ดีใจมากนะครับผมที่ ได้มาร้องเพลงนะครับให้กับทางเซเว่นทีนนะครับนิตยสารวัยรุ่นนะครับผม ในนี้ใครเซเว่นทีนบ้างฮะ คิดดีแล้วเหรอยกมือเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่เป็นไร แม้ว่าอายุจะเยอะกว่าแต่ใจเรายัง17ใช่ไหมฮะ โอเค อ่ะสำหรับเพลงที่2นะครับผม